มันก็มีอะเนาะดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กแต่ในแม่มดออนไลน์ไม่มีค่ะ
ค่ะ
สุดยอด
เยี่ยม
นะคะ แล้วก็สองสินค้าก็พรีเมียมมาก
ค่ะ
สินค้าพรีเมียมมากเลยนะคะ
ค่ะ
เราสามารถที่จะบอกต่อด้วยความเต็มใจ
ค่ะ ค่ะ
คือพอใครถามปั๊บ เราภาคภูมิใจที่เราจะเสนอบอกว่า เอ่อ ทานแล้วโอเคเลย สามารถที่ตอบโจทย์เราได้ ถ้าเป็นอะไรที่เรายังไม่มั่นใจ
ค่ะค่ะ
เราก็จะอึกอึกอักอักอึกอึกอักอักแต่นี่เราพูดได้เต็มใจเลยค่ะ พูดได้เต็มปาก
ใช่
แล้วเป้าหมายสุดท้ายก็คือ
ค่ะ
อยากเป็นหุ้นส่วนรายใหญ่กับบริษัท
เยี่ยมเลยค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ การที่เราตกผลึก สวัสดีค่ะ น้องขันธลี สวัสดีค่ะ น้องขันธลีคนหนึ่งนะคะ ก็สุดยอดนะคะ เป็นสปป.ลาวนะคะ ที่ได้เข้ามาร่วมโปรเจกต์กับเรานะคะ แล้วก็อยู่ทีมงานเดียวกับเรานะ น้อง เอ่อ ขันธลีตอนนี้ก็ไปได้ไกลแล้วนะ ส่งต่อได้ไกลแล้วนะคะ เนี่ยแหละค่ะ คุณยิ้มเห็นไหมคะว่าไม่มีใครนะคะที่จะไม่อบอุ่นเลยนะคะ จริงไหมคะ น้อง เอ่อ คุณน้องเชียงใหม่ คุณน้องเชียงใหม่ก็ เอ่อ ได้ถอยแล้วนะคะ แล้วก็ เอ่อ ไปตั้งหลักใหม่นะ เข้ามาคราวนี้ไฟแรงนะคะ แล้วก็กำลังจะเป็นนาง สิบสอง เช่นกันนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ถ้าเราคิดใหญ่นะคะ เราคิด เราไม่คิดเล็ก เราต้องคิดใหญ่ แล้วเราก็จะเป็น เอ่อ ติดปีกพญานกอินทรีทั้งทีมนะคะ เราจะไม่เป็นนกกระตอกกระจอกนะ ที่แบบมัวแต่คุยอะไรกันไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยเนาะ เออ อย่างเงี้ย สวัสดีค่ะ น้องเกด สวัสดีค่ะ เอ่อ เนี่ยแหละคะ สิ่งนี้นะคะที่เรานะคะได้ เอ่อ ส่งต่อรุ่นต่อรุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้อยภาคภูมิใจนะคะ ที่สวัสดีค่ะ คุณแม่กุ๊กไก่นะ คุณแม่กุ๊กไก่นะคะ เป็น